สดห้าวจริงๆครับสำหรับทางด้านนิโคคาริโลครับนักชกที่เพิ่งได้ตั๋วไปลุยในรายการ ONE Championship รายการใหญ่สดๆร้อนๆครับได้มาเจอกับทางด้านน้องโอฮาม่ามวยไทยครับใน ONE ลุมพินีนัดที่ 46 ครับและเจ้าตัวครับได้ประกาศลั่นครับจะน็อกน้องโอครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปเอาแชมป์กับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับโอ้โหถือว่า ไม่ธรรมดาจริงครับแต่ว่านิโคคาริโลเองครับไม่ว่าจะชนะน็อกเมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยมา แล้วก็ชนะน็อกทางด้านเฟอร์รารี่แฟร์แท็กมาครับโอ้โหต้องบอกว่านี่เป็นงานแข็งงานหินของราชาฆ่าไม่ตายครับน้องโอฮาม่ามวยไทย ต้องมารอติดตามครับใน ONE ลุมพินี นัดที่ 46 ครับในวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมครับรายการใหญ่มากๆครับ ซึ่งคู่เอกครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทย ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยครั้งที่ 2 กับทางด้านซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินครับน่าติดตามจริงครับ และคู่มวยคู่นี้ พี่ๆแฟนมวยรักใครชอบใครครับ น้องโอฮาม่ามวยไทยหรือว่านิโคคาริโลครับ